ฝากกดไลค์ กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งให้กับช่องมิชา สีดา ชาแนลนำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คน พบพ้อกันในช่องมิชา สีดา ชาแนลมาละจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆ สไตล์มิชา สีดาเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายสีดาพาพี่พาน้องและเพื่อนๆ มาทำเมนูอาหารจ้า มื้อนี้เมนูของเฮาก็คือ อกไก่อบน้ำซอสมะเขือเทศจ้า ไปจ้า ไปชมคลิปพร้อมๆ กัน แต่ว่าก่อนที่จะไปชมคลิปของเฮา โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮาสองคน แล้วก็โปรดช่วยกดกระดิ่งนำเด้อจ้าเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของเฮาจ้า ไปจ้า ไปชมคลิปพร้อมๆ กันเลยจ้า จ้า และนี่ก็คือหอมใหญ่แล้วก็กระเทียมเนาะจ้ะเนาะ ที่เฮาหั่นและซอยไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และที่เห็นอยู่นี่ก็คือเครื่องปรุงของเฮาจ้า เฮ็ดง่ายๆ สไตล์บ้านๆ เฮ็ดกินเองเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดกินเองทำเองแบบง่ายๆ จ้า มาจ้า เฮามาเริ่มลงมือกันเลยจ้า เฮาก็ตั้งกระทะเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ตั้งหม้อตั้งน้ำมันไว้แล้ว แล้วเฮาก็หลังจากที่มันร้อนแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เอาไก่ลงไปทอดจ้า จ้า หลังจากที่เนื้ออกไก่เฮาเริ่มเหลืองจักหน่อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ ยายสีดาก็จะเริ่ม ก็จะกลับด้านจ้า พอกลับด้านแล้วก็รอสักพักหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็บ่ต้องให้มันสุก 100% เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮาก็สิได้อบอีกอยู่เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ตักออกมาพักในจานไว้จ้า จ้า หลังจากนั้นเฮาก็เอาหม้ออันเก่าเฮาเนาะจ้ะเนาะ ถ้าน้ำมันเยอะเฮาก็เอาออกจักหน่อย แล้วเฮาเอากระเทียมที่เฮาสับเตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะ มาผัดให้หอมจ้า หลังจากที่หอมแล้วเฮาก็เอา แล้วเฮาผ่อนไฟลงจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ แล้วเฮาก็เอาซอสมะเขือเทศที่เฮาเตรียมไว้ลงไปผัดให้มันเข้ากันเนาะจ้ะเนาะ แล้วเฮาก็ใส่หอมหัวใหญ่ที่เฮาได้หั่นไว้เรียบร้อยแล้วลงไปผัดให้มันเข้ากันจ้า และหลังจากนั้นเฮาก็สิเริ่มปรุงเนาะจ้ะเนาะ ปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอย เกลือ น้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ ต่อจากนั้นเฮาก็เติมน้ำเปล่าลงไปจ้า หลังจากที่เติมน้ำเปล่าลงไปแล้ว เฮาก็คนให้มันเข้ากัน แล้วก็ชิมรสชาติเนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่รสชาติได้ที่แล้ว เฮาก็เอาเนื้ออกไก่เฮาที่เฮาทอดไว้เนาะจ้ะเนาะ ที่เฮาพักไว้ เอาลงไปเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ทำการอบจ้า ยายสีดาก็สิอบประมาณ 10 นาทีเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็กะเอาเนาะจ้า จ้า ยายสีดาก็สิต้มเส้นมักกะโรนีเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเมนูนี้พ่อใหญ่มิชากินกับมักกะโรนีจ้า จ้า สำหรับวิดีโอนี้ยายสีดาก็ขอจบไว้ส่ำนี้สาก่อนเนาะจ้ะเนาะ ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมวิดีโอของเฮาจ้า ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวิดีโอนี้จบไว้ส่ำนี้สาก่อน พบพ้อกันวิดีโอหน้าจ้า สบายดีสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ